ชีวิตที่ฝรั่งเศสค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับชีวิตฝรั่งเศสของ อร อรอุมา ทิ้งแฟนฝรั่งมาคว้าหนุ่มเครื่องแบบค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าตัวเองนั้นนะคะ ค่าตัวเนี่ยระดับ 8 หลักค่ะ แล้วก็ขับซาเล้งขายเงาะ ไม่ได้อายชาวต่างชาติหรืออายใครๆ เจ้าตัวใช้ชีวิตแบบสบายๆค่ะ เปิดตัวหนุ่มคนใหม่ อร อรอุมา หลังเลิกแฟนหนุ่มต่างชาติ กลับมาคบกับคนไทยเปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างอร อรอุมาค่ะ เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว หลังจากที่เลิกกับแฟนหนุ่มอย่างปาโบ เป็นนักวอลเลย์บอลชาวบราซิล ล่าสุดหันกลับมาคบกับคนไทย เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ ในวงการวอลเลย์บอล สำหรับน้องออนหรือนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยฝีมือเยี่ยม ทุกครั้งที่เธอเองนั้นตบวอลเลย์บอลทั้งแรงและแม่นยำสุดๆค่ะ เรียกได้ว่าตราตรึงอยู่ในใจคนไทยทุกครั้งที่ได้เห็นทำให้เธอมีแฟนคลับที่คอยเชียร์และให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่น โดยอรอุมานั้นเคยคบหากับหนุ่มชาวต่างชาติ อย่างปาโบ เฟนันโด ซึ่งก็มีดีกรีเป็นถึงนักตบลูกยางชาวบราซิล คบหาดูใจกันสักระยะละค่ะ ก่อนทั้งคู่จะเลิกลากันไป งานนี้ชาวเน็ตตาดีแอบไปส่องอินสตาแกรมสาวออน ว่าตอนนี้กำลังคบหากับหนุ่มใหม่ที่เข้ามาดูแลหัวใจ โดยทั้งคู่ก็คบกันมานานร่วมปีแล้วละค่ะโพสต์ภาพให้ได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมถึงความหวานกันบ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองจะมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติ แต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตกันล่าสุดที่ผ่านมานั้นคงจะได้เห็นแล้วค่ะ เจ้าตัวขับซาเล้งขายทุเรียน แล้วก็หอบเงาะไปขายรอบเมืองกันเลย ขายถูกๆโลละแค่ 15 บาท 3 โล 40 เท่านั้นเอง ไม่อายทำกินจริงๆแล้วค่ะ ต้องขอชื่นชมเลยค่ะ